สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่อง รวมถึงท่านที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาให้ด้วย แล้วก็ท่านที่ดูโฆษณาจนจบหรือไม่จบก็ดี เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเกิดเหตุชุลมุนเล็กน้อยนะ เมื่อวานใครดูถ่ายทอดสดหรือว่าไปดูในหน้างานกันบ้างที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนอะที่คู่จิ้นหลิงออมค่ะ ไปในงานคลินิกเดสตินีนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าล้นหลามค่ะ แฟนคลับล้นหลามแล้วก็เป็นแบบอินเตอร์ด้วยนะ เพราะว่าไม่ใช่มีแค่ชาวไทยเท่านั้นยังมีแฟนๆจากต่างประเทศที่ตามมาดูคู่หลิงออมกันด้วยถึงที่เลย เรียกได้ว่าแน่นขนาดห้างไปเลยนะคะทั้งวัน แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุชุลมุนขึ้นเล็กน้อย หลังจากที่ได้พบเจอนะมีบางคนขว้างของใส่คู่จิ้นหลิงออมด้วย และบางคนก็พยายามคว้ามือไปจับตัวศิลปินน่ะนะคะ เรียกได้ว่าโอ้โหชุลมุนกันเล็กน้อยจนต้องเกิดการออกประกาศกฎข้อบังคับในการติดตามศิลปินขึ้นมาเลยนะ ส่วนชาวจีนเองพูดแรงค่ะ วอนขออย่างแรงเลยนะ วอนว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ก่อนเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์แค่นะคู่จิ้นหลิงออมปรากฏตัวตอนไหนตรงนั้นตอนนั้นก็จะเรียกได้ว่าล้นหลาม ผู้คนจะล้นหลามให้ความสนใจกันมากๆเลยล่าสุดนะคะ เมื่อวานไปออกงาน Destiny Clinic เนอะหลังจากนั้นเกิดเหตุไม่คาดฝันคือมีคนพยายามปาของใส่น้องหลิงน้องออมนะปาเข้ามากลางวงอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นของขวัญหรืออะไรไม่ทราบ ยังไม่แน่ชัดนะคะ แล้วคนจีนเขาก็ได้เนี่ยค่ะ ส่งรูปมาให้ดูแล้วก็วงสีแดงให้ดูด้วย ว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะจากเจ้อเจียงมาบอกอย่างนี้ นี่นะเป็นรูปนี้เลยค่ะ เจ้อเจียงบอกว่า ตอนที่ทั้งสองคนอ่ะทั้งหลิงออมอยู่ตรงแถวแถวลิฟต์อ่ะนะคะ ไม่รู้มีใครอ่ะโยนของขวัญเข้ามาข้างๆตัวของน้องหลิงหลิงนะแสดงว่าแฟนคนนี้แฟนคลับคนนี้ไปอยู่หน้างานด้วยหรือเปล่าหรือว่าเห็นวิดีโอตอนถ่ายทอดสดนะเขาบอกตอนจะขึ้นลิฟต์ไปมีใครไม่รู้โยนของขวัญเข้ามาจากตรงไหนไม่รู้เลยอ่ะแล้วก็มาทิ้งไว้ตรงข้างๆตัวหลิงหลิงนะแล้วหลิงหลิงก็ไม่ได้เก็บขึ้นมาด้วยอ๋อโทษทีค่ะหลิงหลิงมีเก็บขึ้นมาด้วยนะหลิงหลิงก็เก็บของขวัญนั้นขึ้นมานะ เนี่ยฉันดูแล้วนะ มันเหมือนกับเราไปสวนสัตว์แล้วก็ไปดูสัตว์อ่ะ แล้วก็เราก็โยนของกินให้สัตว์มันกินอ่ะ เนี่ยมันไม่แตกต่างอะไรกับพฤติกรรมอย่างนั้นเลยนะ รู้หรือเปล่าว่ามันเป็น มารยาทที่แย่มากๆอ่ะ โอ้โหก็คือเขาแค้นแทนนะคะเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจแทนน้องหลิงกับน้องออมเลย ส่วนคนนี้ค่ะ ส่งรูปเข้ามาเป็นรูปอย่างนี้ นี่แล้วเขาก็วงแดงเลยแล้วก็ยังมีคนดึงหลิงหลิงกับน้องออมด้วยนะพยายามลากดึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามสัมผัสอันนั้นแล้วก็วงมา จากคนจีนอีกคนก็คือคนเมื่อกี้ที่บอกว่ามีเหตุเกิดที่หน้าลิฟต์อะค่ะก็บอกฉันเห็นแล้วล่ะน่าโมโหจริงๆคนอะไรก็มีเนอะเดี๋ยวนี้ <laughs> นะคะ จากเจียงซูก็เลยเข้ามาบอก นั่นก็เหมือนกันนะ ฉันไม่แน่ใจว่าจะใช่ผู้ชาย ที่ยืนอยู่แถวหน้าสุดเลยใส่ชุดลายทางยืนอยู่แถวหน้าแล้วโบกมือให้พี่หลิงตอนพูดว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์จีนคนเดียว คนนั้นหรือเปล่าไม่รู้ใช่ผู้ชายชุดลายทางคนนั้นหรือเปล่า ก็คือมันถ้าใครได้ดูไลฟ์สดเนอะหรือว่าอยู่ในหน้างานก็จะเห็นว่าจะมีช่วงหนึ่งที่น้องหลิงพูดเป็นภาษาจีนนะคะ ชีจีควายเลอร์นะคะไอช็อตนี้ทางแฟนๆชาวจีนเขาก็ขำกันนะเขาบอกว่า คำนี้ประโยคนี้ของน้องออมอ่ะ มันเป็นการเอาภาษากวางตุ้งผสมกับภาษาจีนกลางบางคนก็ว่าน้องหลิงน่าจะเบลอไปแล้วเอาสองภาษาคือ เนื่องจากเป็นคนมีความสามารถไงคะพูดได้หลายภาษาก็เริ่มจะเอาสองภาษามารวมกันแล้วอะ ชีจีควายเลอ จริงๆเขาแปลความหมายนะคะน่าจะเข้าใจว่าน้องหลิงน่าจะพูดว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์มากกว่าเพราะว่าปกติทุกปีค่ะวันที่7เดือน7นะจะเป็นวันวาเลนไทน์ของประเทศทางฝั่งจีนเขานะคะรวมถึงไต้หวันฮ่องกงอะไรพวกนี้ด้วย นะคะหากใครเคยได้ยินก็คือมันเป็นวันแห่งความรักอ่ะเป็นวันที่จะได้เห็นทางช้างเผือกที่ความรักของสาวทอผ้าที่จะได้เจอแฟนในวันที่7เดือน7นั่นแหละนะก็เป็นวันแห่งความรักของชาวจีนเขาล่ะก็เลยน้องหลิงก็เลยพูดคำนั้นว่าชีจีควายเลอร์แล้วกินใจแฟนๆชาวจีนมากว่าน้องหลิงให้ความสำคัญบางคนถึงกับกรี๊ดแตกแล้วเก็บเอาไปฝันเพราะว่าน้องหลิงเรียกเขาว่าเป่าเปาเป่าเปาก็ baby baby อะไรอย่างเงี้ย ปลื้มมากแฟนจีนปลื้มมากถึงกับบอกว่าเนี่ยคืนนี้ฉันฝันดีแล้วนะคะ ก็เป็นช็อตที่สุดปลื้มแล้วเขาก็ฮือฮากันใหญ่กรี๊ดกราดกันใหญ่ในโซเชียลจีนนะแล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ เนี่ยในรายการเดียวกันน่ะก็กลับมีคนมาขว้างของขวัญใส่น้องหลิงน้องออมนะทำให้คนเขาแบบคนจีนก็ไม่พอใจในเหตุการณ์นี้เหมือนกัน นะ หลายๆคนน่าจะอยู่ในเหตุการณ์ละค่ะ ก็เข้ามาแชร์กันบอกว่าฉันก็ไม่รู้ว่าใครได้ยินแต่เสียงแต่จะเป็นใครอ่ะฉันไม่แน่ใจเลย นะ เนี่ยแล้วก็บางคนก็มาแชร์ภาพเพิ่มเติมบอกเนี่ยน่าจะเป็นสองคนเนี้ยสองคนเนี้ย เราก็ไม่รู้นะเรียกได้ว่ากำลังควานหาตัวกันอยู่ว่าใครทำพฤติกรรมเช่นนี้หากใครจำได้พฤติกรรมอย่างนี้โยนของขวัญให้ศิลปินอ่ะ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับกรณีของน้องลิซ่าเนอะตอนไปเล่นคอนเสิร์ตกับวงแบ็คพิงค์เนอะแล้วมีคนโยนตุ๊กตาหมีเข้ามาในเวทีในขณะที่กำลังทำการแสดงอ่ะ น้องลิซ่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายมั้งก็เลยโยนตุ๊กตาหมีกลับลงไปให้ผู้ชม ไม่งั้นเขาเต้นเต้นอยู่ของน้องลิซ่ามันแดนสะบัดด้วยไงเดี๋ยวเกิดอันตรายขึ้นมาใช่ป่ะโอ้โหเรียกได้ว่านะ ใครที่เป็นแฟนคลับ จะศิลปินคนไหนก็ตามอ่ะโดยเฉพาะตอนนี้คู่หลิงออมเขาดังมากก็ วอนขอละกันวอนขอละกันอย่าทำพฤติกรรมอย่างนี้อีกนะคะเพราะเดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่อันตรายแต่ถ้าเกิดนะวันไหนมันแบบ ดวงดีๆขึ้นมาเดี๋ยวเกิดอันตรายขึ้นมาเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไป คราวนี้มาดูฝั่งคนไทยบ้างฝั่งคนไทยบ้าง ฝั่งแฟนๆชาวไทยออกประกาศทันทีค่ะอันนี้ ขออนุญาตจากเพจของหลิงออมเบสเฮาส์นะคะก็ได้ออกประกาศมาเลยว่าประกาศกฎข้อบังคับในการติดตามศิลปิน สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในการพบปะน้องๆโดยมีบุคคลบางกลุ่มพยายามกระทำการที่เสี่ยงให้เกิดอันตรายต่อทั้งตัวของนักแสดงทีมงานและแฟนคลับ ทางหลิงออมเบสเฮาส์หลิงหลิงคอง Official ออมกรณภัทร Official และหลิงออมแท็กเทรนในนามของตัวแทนแฟนคลับจึงขอความร่วมมือแฟนคลับดังประกาศต่อไปนี้แล้วก็ลงท้ายว่า CH3 Channel 3 นะคะ Protect หลิงออม Hashtag ช่อง 3 ปกป้องหลิงออม Hashtag หลิงออมแล้วก็ Hashtag หลิงออมเป็นภาษาอังกฤษนะคะทีนี้เรามาดูเนื้อหาในประกาศอย่างเป็นทางการกันบ้างค่ะก็ขึ้นจั่วหัวจดหมายเปิดผนึกนะคะเป็นในนามของเพจต่างๆที่กล่าวไปนะคะ ประกาศกฎข้อบังคับในการติดตามศิลปินจากบ้านแฟนคลับหลิงออมสืบเนื่องจากวันที่ 10 สิงหาคม 2567 เกิดเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายภายในงานโดยมีบุคคลบางกลุ่มพยายามกระทำการที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายต่อทั้งตัวของนักแสดงทีมงานและแฟนคลับ ทางหลิงออมเบสเฮาส์หลิงหลิงคอง Official ออมกรณภัทร Official และหลิงออมแท็กเทรนจึงต้องการขอความร่วมมือแฟนคลับดังนี้ ข้อที่ 1 ไม่ติดตาม ไม่ดักรอนักแสดง ระหว่างเดินทางกลับไปที่รถ เพื่อความปลอดภัยต่อตัวนักแสดงและแฟนคลับเอง ข้อ 2 ไม่พยายามเข้าใกล้โดนตัวนักแสดง พยายามเว้นระยะห่าง เพื่อป้องกันการสะดุดล้ม การโดนตัวโดยใช่เหตุจำเป็น ข้อ 3 ไม่พยายามยัดสิ่งของ ขว้างปาสิ่งของใส่ตัวนักแสดง เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้ ข้อ 4 ไม่นำของขวัญประเภทอาหารมอบให้กับนักแสดง และไม่ให้ของขวัญกับมือนักแสดง ขอความร่วมมือนำฝากไว้ที่จุดรับฝาก เพื่อทำการตรวจสอบก่อนมอบให้นักแสดง ข้อ 5 ปฏิบัติตามกฎของทางช่อง รับฟังทีมงานในงานอีเวนต์ต่างๆที่นักแสดงเข้าร่วม เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุด หากพบเห็นพฤติกรรมไม่เหมาะสม ทางทีมขออนุญาตดำเนินการตามสมควร เพื่อให้สถานการณ์ภายในงานเป็นไปด้วยความมีระเบียบเรียบร้อย ทั้งนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น เพื่อภาพลักษณ์ ทรัพย์สินต่างๆ ที่อาจเกิดความเสียหาย และความปลอดภัยต่อตัวนักแสดง ทีมงาน บุคคลรอบข้าง รวมถึงแฟนคลับเอง ทางเราจึงขอความร่วมมือของทุกท่านมาณที่นี้ จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบขอบคุณค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ก็ยังทำเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าออกประกาศอย่างเป็นทางการนะ ก็ต้องขอความร่วมมือแฟนคลับของน้องหลิงน้องออมนะ นะ เดี๋ยวมันอาจจะเกิด เดี๋ยวมันจะจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่อะรักชอบดูที่ผลงานสนับสนุนทุกอีเวนท์ที่น้องเขาจัดขึ้นมา เท่านี้น้องหลิงน้องออมก็จะดีใจเป็นที่สุดแล้วนะ คราวนี้สถานการณ์วันนี้เนาะเป็นวันแรกที่เปิดขายบัตร ขายหมดหรือยังคะ ยังไม่ได้เข้าไปดูหรือว่ามันยังไม่มีเหตุการณ์รายงานความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์การขายบัตรวันแรกวันนี้นะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการขายบัตรแฟนมีตที่จะจัดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ที่ประเทศไทยนะ เดี๋ยวจะมารายงานให้ทราบในคลิปถัดๆไปละกัน มีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็มาร่วมแสดงกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมค่ะ